ก็คลิปนี้นะครับจะถึง 1,000 คนดูนะครับให้เกมเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวผม
โอเค
ทำคลิปไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
เลี้ยงด่า เอา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอเราช่องวีดอม หลังจากที่ห่างหายไปนาน ซึ่งก็ไม่มีอะไรทำ
ทำไม ไปไหนทางมาไปไหน
ไม่ไปไหนคิดคอนเทนต์ไม่ออก <laughs> แล้ววันนี้
ก็ยัง
ก็เรื่องงามย่ำดี
ฝนไม่ต้องเราดิฝนไม่ต้อง
ใจอากาศแจ่มใส
ถ่ายคลิปวันนี้
เราจะไปบุกบ้าน เพื่อนเราที่ทำ YouTube ด้วยกัน ซึ่งเขาทำมาสักพักนึงแล้วแล้วก็มีรายได้เข้าช่องอยากจะไปตาม เรื่องการทำ YouTube
ไปบุกเลยไปบุก
ไปบุกเลยวันนี้ไปบุกเลย เพื่อไม่เสียเวลาก็ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าบ้าน
รอดูนะว่าบุกบ้านใคร
โอเค
ไป
ไป เอาแล้วตอนนี้ เราก็อยู่หน้าบ้านยูทูบเบอร์คนที่ว่าเรากำลังจะมาหาแหละ ทำอะไร โอ้ แต่ยูทูบเบอร์ครับอย่างดาวเหมือนกันครับอย่างดาวเหมือนกัน
ไปเลย
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้
นี่คือยูทูบเบอร์ที่ว่าเราจะมาบุกบ้าน เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยมาเลย
นะครับ ก็เมื่อกี้เรือบ้านกันไปแล้วนะครับ คือจะมีข่าวชูช่วงคำถามแรงนะครับ ก็คือว่ามีแรงบันดาลใจยังไงที่มาเริ่มทำช่อง YouTube กับผม
ครับในการ ตั้มช่องนะครับเพื่อนผมเลยครับคนนี้เลยนะครับปืนนะครับ ก็คลิปเลยนะครับผมไปเที่ยวที่หน้ามอสีนะครับชวนผมไปทำคลิปเที่ยวนะครับนั่นก็เป็นคลิปเล็กเลยนะครับเลยเราทำมาตลอดจนถึงปัจจุบันนี้นะครับเดี๋ยวให้ปืนแปะลิงก์
เดี๋ยวจะเฟซลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ
ครับผมครับ
ระยะเวลาทำมากี่ปีแล้ว
ระยะเวลาทำนะครับตอนนี้ก็9 ปี9 ปีที่2นะครับผม
ปีที่สองเนี่ยนะ
2 ปีนะครับ
ตอนนี้อายุตอนนี้คือ
28 ปีครับผม
อ๋ออายุ21 ปีนะครับแต่ตอนนี้คือกำลังศึกษาอะไรยังไงสิไหน
ตอนนี้ผมกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพนะครับนาทวีครับผมครับแค่
ในช่องนี้คือทำคลิปเกี่ยวกับแนวอะไรยังไงครับ
ในช่องของผมนะครับก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับช่อง cover MV นะครับไปเที่ยวแล้วก็คลิปหลายสาระนะครับมีสาระมั่งก็นิด
บันเทิงบันเทิง
ครับบันเทิงครับผม
บันเทิงบันเทิง
บันเทิงนะ
เรื่องจิต
ตามมั่งเลย
ทำไรอ่ะ ไอ้ผมตามเลย
คือ คลิปที่คือดังดังได้ยังไงครับที่จองเริ่มมีผู้ติดตามมา
ในตอนระยะเลนะครับผมก็ทำคลิปมาก็ส่วนมากจะเป็นคลิปไปเที่ยวนะครับช่วงแรกๆก็ผู้ติดตามขึ้นมา 1,000 ซับนะครับช่วงแรกๆก็คือคลิปไปเที่ยวคลิปกินอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ หลังๆมาเอาไปดังที่สุดก็คลิปน้องไป7โลนะครับทำคลิปคุยน้องไป7โลแล้วก็ไปหาครับก็อีก ท็อปใน YouTube เหมือนกันครับผม
อืม
รู้สึกว่ามีเพลงเป็นของตัวเองด้วยพี่เตเพลงยังไง
ชื่อเพลงอะไรอ่ะ
อ๋อ ก็มี featuring เพลงกับลุงกันนะครับเพลงใจเธอเปลี่ยนนะครับก็เข้าไปฟังหน่อยผมไอแต่งเอง
ยอดวิวยอดวิว
ยอดวิวตอนนี้ก็หมื่นกว่าครับ
เข้าไปรับฟังกันด้วยนะครับ
เพลงอะไรนะครับ
ครับผม ใจเธอเปลี่ยนครับผมใจเธอเปลี่ยนครับ
ใจเธอเปลี่ยนนะครับเพลงใจเธอเปลี่ยน
เดี๋ยวขอให้ขึ้นตอนฮุกนิดนึง
เดี๋ยวขึ้นนิดนึงเดี๋ยวตัดให้ฟังให้ดูนะ
แต่เธอนั้นมีใคร เข้ามาแทนที่ฉัน เก็บเอาความสำคัญ ของฉันไปให้เขา ฉันก็รู้ตัวดี ว่าเธอนั้นไม่รักเรา คิดแล้วยิ่งเศร้ายิ่งช้ำใจ ครับผม
ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> ผมขึ้นในจ่องผมเนี่ย
ไม่ติดเลย
อะไรเรื่องมา
ตาม เกี่ยวท่าหนาวะท่าหนาสถานะตอนนี้เป็นยังไงครับสถานะ
อ่า จ่ายมีคนอยากรู้แน่สถานะ
หลายๆคน FC อาจจะ
อ่ะโสดบอโสดบอ
อยากรู้ว่าพี่ฟิวมีแฟนหรือยังไม่มี
เอาสำหรับผมครับมีแฟนนะครับแต่ว่าผมไม่ขอเปิดตัวครับเดี๋ยวลูกกิ๊กไฮเม็ดนะครับ
ไอ้ ยะ เอ้ย
โอ
ผม้
เดี๋ยว FC อะไรอ่ะ
ยอกยอกอยู่ครับยอก
เดี๋ยว คนเดียวว่าคุยอยู่10 คนนี่ให้แม่นใช่ไหมถ้าว่าเปิดตัวนี่
คือตอนนี้กำลังศึกษาอะไรอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ยังเหลว
มึงตามเมื่อกี้
โอ้ จริงอ่ะ
คุณมึงตามคุณ
อ๋อ
แบบเลยเลยสมองคุณ
ไม่คือ
สมองคุณเลย
ขับรถมาไกลเมื่อกี้มาขับรถวิบากเลยเมื่อกี้นะ
ออกมาจากควนเนอะ
โอ้เดี๋ยวรอติดตามคลิปนะไอ้รอติดตามคลิปนะขับรถวิบากเลยเมื่อกี้
ออกมาจากควน
โอ้
คุณผู้ชมกินแหละ
โอ้ย
ปุงปังปุงปังปุงปัง
เบลอไปแล้ว
สมองเหลือเลือดนั่นแหละ
ถามเลยอะไรเรื่องมังอะไรเรื่องมัง อะไรเรื่องมัง มีอะไรนำเสนอมัง
ก็ให้ติดตามยัง
บอกเลยโปรโมทจองเลยโปรโมทจอง
ครับก็อย่าลืมไปกด Subscribe ช่อง FIW CHANNEL ด้วยนะครับตอนนี้ก็จะทะยานสู่ 4,000 sub แล้วนะครับผมนะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับแล้วก็จะมีเพลงใหม่เร็วๆนี้ด้วยครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ
ครับผม
เป็นเพลงของตัวเองหรือว่า cover อะไรยังไงอ่ะ
ก็ตอนนี้ในโปรเจกต์ในปีนี้นะครับจะเป็นมีเพลงเป็นของตัวเองสักเพลงหนึ่งนะครับแล้วก็ ผลงานปกติก็เป็น cover แล้วก็ไปเที่ยวนะครับ
นี่คลิปต่อไปคือว่างแปลหน่อยจะทำอะไรคลิปต่อไป
คลิปต่อไปนะครับตอนนี้คือจะมีคลิปไปเที่ยวนะครับจะลงคลิปทุกวันวันที่เฟ10เฟแล้วก็20เฟทุกของเดือนนะครับผม
คือ10วันลงที่
ครับ
อ๋อใช่ครับโอเค
ประมาณนี้
ถึงเรามีอะไรมั้ง
วันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแก อยากจะให้เพื่อนๆได้เข้ามาเล่ยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ว่าเป็นเพื่อนของเราเหมือนกัน ซึ่งเราก็น่าจะตามไปอีกไม่นาน
ครับก็คลิปนี้นะครับจะถึง 1,000 คนดูนะครับให้เทมเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวผม
โอเค
ทำคลิปไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
ตา หยอดคุณดูถึง 1,000 คนดูหยอดไลค์จากงานทิปไลค์
สงาสิไรพ่อ
ได้
โอเคทิปไลค์
ช่วงเราคนติดตามยังไม่มา
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์
ก็แชร์
กดแชร์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ
ช่อง Freedom นะอย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับ
และ ช่องแล้วก็อย่าลืมช่อง FIW Channel
ครับ FIW Channel ช่องผมนะครับอย่าลืมติดตามด้วยนะครับผมนะครับ
ผมเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างครับ ผมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ ฟิว มากกันเลยครับ
ครับผม
คือเราก็หางานคลิปไปนานไม่ได้มาทำรอติดตามชมช่องเราได้เลยครับมีความเฮมีความฮารอชมได้เลยนะครับเราจะกลับมาทำคลิปแบบจริงจังอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่
โอเครอชมได้เลยครับ
จะ ลบมาทำอีกครั้งนึงซึ่งง่ายๆไปนานก็ไล่ปัจจัย อาจจะไม่พร้อมติดเรื่องโควิดเรื่องเรียนเรื่องอะไรแต่ตอนนี้
พยายามเครียดตัวเอง
คือใช่พยายามจะดำเนินการต่อไปแหละ แต่ก็ฝากติดตามผลงานของเราไปเรื่อยๆอาจจะไม่นานนี้อาจจะมีคลิปใหม่ๆด้วย ก็ฝากติดตามครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับไปจิ้มไม่บายเชื่อไหม
กิ้ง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 
อย่าลืมเข้ามาเล่นเยอะๆนะครับอยากก๋วยเตี๋ยวครับผมบ๊ายบายครับ
โอเค
ไปวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กดซับให้กูด้วยกูอยากดัง